จะเป็นดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันชื่อมันจะบอกอยู่แล้วค่ะ ถ้าดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันเนี่ยหนึ่งหนูต้องหาเลขออกซิเดชันก่อน ดูตัวเพิ่มและดูตัวอะไรคะ ดูตัวลด หนูดูนะเลขออกซิเดชันของ เอ แอล เป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นสามบวก เห็นไหมคะโยงมาเนี้ยศูนย์มาสามบวก เพราะฉะนั้นแสดงว่าตรงนี้เพิ่มอะไรเอ่ย เพิ่มสาม เพิ่มสามนะ และไฮโดรเจนอันนี้สอง หนูต้องเติมเลขสองก่อน มันดูได้มันทำให้เท่ากันก่อน มันจะได้ง่าย และตรงนี้บวกหนึ่ง ไฮโดรเจนตรงนี้เป็นธาตุอิสระจะเป็นศูนย์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลดอะไรคะ ลดหนึ่ง ลดหนึ่งคูณสอง เห็นไหม บวกหนึ่งไปศูนย์ แสดงว่าลดหนึ่ง แล้วมีสองตัวให้คูณอะไร ให้คูณสอง จะเป็นเพิ่มสาม ลดสอง เสร็จแล้วจับทั้งสองตัวมาทำอะไรกัน เอามาไขว้กันอย่างนี้นะ เอามาไขว้กันแบบนี้นะคะ ไขว้ตรงนี้นะ อ่ะ ไขว้ตรงนี้ พอไขว้เสร็จหนูจะได้แบบนี้ลูก พอหลังจากไขว้เสร็จ ตรงนี้จะเป็นสามคูณสอง แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองอย่างนี้ การดุลดุลน่ะลูก หนึ่งหาเลขออกซิเดชันตัวที่เพิ่มกับตัวที่ลด อย่างตรงนี้อันนี้ลดเห็นไหม อันนี้จะบวกหนึ่งไปอะไรคะ ไปศูนย์ อ่ะ ลดหนึ่งแต่มีกี่ตัว มีสองตัว พอมีสองตัวหนูก็ต้องเป็นลดหนึ่งคูณอะไร ลดหนึ่งคูณสอง พอหลังจากไขว้เสร็จเราก็จะได้เป็นสอง เอ แอล ที่เป็นของแข็งบวกกับเห็นอะไรไหมคะ ตรงนี้มักจะผิดกัน สามคูณสองเป็นอะไรเอ่ย เป็นหกโปรตอน หกโปรตอนนะ ได้เป็น เอ แอล สาม บวก อันนี้เป็นสารละลาย บวกไฮโดรเจน ไฮโดรเจนที่เป็นแก๊ส อ่ะ พอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเช็คอะตอมกับเช็คประจุค่ะ พอเราทำตัวที่เพิ่มกับตัวที่ลดให้เท่ากันเสร็จ หนูมาดูนะ ตรงนี้เป็นเลขสอง ให้เราเติมอะไรเอ่ย ข้างหลัง ตรงนี้ก็เติมสอง ไฮโดรเจนเป็นหก มีอยู่แล้วสอง อันนี้เติมอะไรคะ เติมสาม แบบนี้นะ นี่เป็นสอง อันนี้ก็เป็นสอง อันนี้เป็นหก อันนี้สามคูณสองก็เป็นอะไร เป็นหก พออะตอมเท่าแล้วเช็คประจุลูก ดุลอะตอม อันนี้อะตอมเท่าแล้วนะ อันนี้อะตอมเท่า เวลาเช็คหนึ่ง ดูตัวเพิ่ม ดูตัวลด แล้วจับตัวเพิ่มกับตัวลดมาไขว้กัน เสร็จแล้วทำอะตอมฝั่งซ้ายให้เท่ากับอะตอมฝั่งขวา พอเท่ากันเสร็จเช็คอะตอม อะตอมเท่าแล้วทีนี้เช็คประจุ เวลาเช็คประจุเช็คยังไง เอ แอล เนี่ยไม่มีประจุอันนี้เป็นศูนย์ ไฮโดรเจนอันนี้หกคูณขึ้นไปข้างบน อันนี้จะเป็นบวกหก อย่างนี้นะลูก ส่วนตัวนี้สองคูณสาม ตรงนี้ก็เป็นบวกหกเนี่ย หนูต้องเอาเป็นสองคูณสาม เห็นไหมคะว่าประจุเท่ากัน เมื่ออะตอมเท่าประจุเท่า อันนี้คือคำตอบค่ะ อันนี้คือคำตอบของสมการนี้ นี่คือปฏิกิริยารีอะไรคะ ปฏิกิริยา Redox ที่ดุลแล้ว ดุลโดยใช้เลขออกซิเดชัน